สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง noomer1 นะครับ อยู่เกม Cookie Run Tower of Adventure กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ 5 มีนาคมนะครับ มีอัปเดตใหม่นะครับคุกกี้รส Marble Berry นะครับ แล้วก็โหมด Tower Arena นะ เป็น PVP ตีบอสใหม่นะครับผม วันนี้มีหลายอย่างที่น่าสนใจเดี๋ยวเราพาไปรับชมกันทั้งหมดเลยครับผม ตามธรรมเนียมนะครับ เรามาดู patch note กันก่อนเลยเนาะ ก็แน่นอนครับคุกกี้ใหม่ก็มาพร้อมกับ artifact ใหม่ แล้วก็อาวุธทองใหม่นั่นเองนะครับผม ช่วงเวลาชาร์จพลังและถุงมือสุดเท่นะครับผม ซึ่งการสุ่ม Marble Berry เนี่ยจะมาพร้อมคุกกี้หมาป่า แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะตันกันไปหมดแล้วเนาะ ในส่วนของ Tower Arena เนี่ยจะเป็น beta อยู่นะครับผม ระยะเวลาเนี่ยจะประมาณ 25 วันนะ จะเป็นการ 1 ต่อ 1 แข่งกันตีบอส แล้วก็ป่วนกันไปกันมาเนาะ แล้วก็ Raid Champion season ใหม่มาแล้วนะครับ เป็นธาตุน้ำดิน ไฟมืด แล้วก็ลมไฟนะครับ บอสรอบนี้จะเป็นเซเลอุสแล้วนะครับ แต่เห็นเขาว่ามันมีการอัปเกรดมาด้วย ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะมันแค่ไหนนะครับผม ในส่วนของรางวัล rank เนี่ย ตัว Diamond เนี่ยมีการปรับให้ง่ายขึ้นนะครับผม ทั้ง Raid Champion แล้วก็ทั้งวงกตเลยนะครับทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันสูงขึ้น ก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยติด rank Diamond กันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในโหมดประชันกิลเนี่ยเขาเพิ่มฟังก์ชันการฝึกเข้ามานะ เราสามารถไปฝึกเล่นได้โดยไม่ต้องเสียตั๋วอีกต่อไปแล้วนะครับผม แล้วก็การฝึกคุกกี้แน่นอนก็มีคุกกี้ใหม่กับโคราบีเข้ามาให้เราได้ฟาร์มของทองกันนั่นเองนะครับ กิจกรรมใหม่เพิ่มเข้ามา 5 อย่างนะครับ เดี๋ยวพาไปรีวิวเจาะลึกกันอีกทีนึงเนาะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงพวก mission กิจกรรมสุ่มคุกกี้เนาะ โดยปกติที่มันได้ของกระปิบกระปอยเนี่ย เวลาเราเลเวล 60 หรือว่าเวลาเรา 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวเนี่ยเขาก็จะแจกเป็นคัมภีร์ศักยภาพแทนแล้วนะ แจกเป็นแบบคัมภีร์ปกติรวมถึงคัมภีร์แดงด้วยนะครับผม ในศูนย์ผลิตเนี่ยก็จะมี artifact ของ Ice Mint เข้ามาแล้วเนาะ แล้วก็ร้านค้าก็จะมีการอัปเดตแพ็กเกจใหม่ๆเข้ามามากมายนะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะแพ็กเกจใหม่เนี่ยให้เราได้เสียตังค์กันแบบจุใจนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีการปรับปรุง UI ด้วยนะครับ UI ในส่วนของผู้เล่น แล้วก็ UI ในส่วนของโหมดการเล่นต่างๆเนี่ยทำมาให้สวยงามใช้งานง่ายมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมีการเพิ่มค่า status ใหม่นะ เป็น debuff ใหม่ก็คือการทำให้คุกกี้ เอ้ย การทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นนะครับ ก็คือไอ้ debuff crash ของคุกกี้ใหม่นั่นแหละ มันเป็นสถานะใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนาะ ก็ต้องมีการอัปเดตเข้ามาด้วย แล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไข bug ต่างๆนะครับของตัวคุกกี้แล้วก็ artifact ต่างๆเนาะ อันนี้เป็นอีก patch note หนึ่งนะ จะเป็นการ buff nerf คุกกี้ในโหมดใหม่หรือ Tower Arena เนาะ อันนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าคุกกี้อ่ะมันบางตัวเก่งบางตัวอ่อน สัมพันธ์กับคลิป tier list ที่ผมทำไปรอบก่อนเลยนะครับ ก็ลองดูกันได้เนาะ มารีวิวกิจกรรมกันดีกว่าครับ ก็จะมีกิจกรรมเช็คชื่อใหม่นะ 14 วัน ของเดิมก็ยังมีอยู่เหลือ 6 วันนะ ใครยังไม่ login ให้ครบก็ login ให้ครบ กิจกรรมสุ่ม Marble Berry นะครับ ก็มาแล้ว แล้วก็ของเดิม Honey Bear ก็ยังอยู่เนาะ ใครยังไม่สุ่มก็ยังสุ่มกันได้อยู่ กิจกรรมใหม่นะครับ รวบรวมไฟฟ้าเนาะ อันนี้ก็จะสัมพันธ์กับตัวโหมดใหม่ Tower Arena เนาะ ยิ่งเล่นยิ่งได้ไฟฟ้าแล้วก็ทำ quest ได้ไฟฟ้าแล้วก็รับของกันไปตามด้านบนนี้เลยนะ ของที่น่าสนใจก็จะมี skin lobby นะครับ รวมไปถึงอาวุธทองไอเนี้ยสุ่มอาวุธทองกับแดงเนาะ แต้มเนี่ยสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 3,500 นะ เราก็เล่นให้จนแต้มเต็ม 3,500 แล้วก็รับของกันไปทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปน่าจะเป็นกิจกรรมทำข้าวกล่องเนาะ อันนี้ไม่ใช่กิจกรรมใหม่นะ เพราะว่ารอบก่อนก็ยังมีอยู่ แต่ว่ามัน reset ใหม่แล้วก็ปรับระยะเวลาเป็น 14 วันนะ ก็อันนี้หลายๆคนน่าจะชอบเนาะ แต่ว่าไฮไลท์ของ patch นี้แน่นอนครับ กิจกรรมห้องแปรธาตุนะครับ เอาอาวุธทองและชุดแดงที่ไม่ได้ใช้นะครับ 2 ชิ้น ไปแลกอาวุธทองและชุดแดงที่เราต้องการได้ 1 ชิ้นนะครับ โดยใช้ไหนะ ไหก็ยังแจกเหมือนเดิมเลยนะ ไหทองแจก 2 อัน ไหแดงแจก 6 อัน อยากได้เพิ่มเสียตังค์นะครับ 999 แพ็คนี้คุ้มนะครับผม แต่ว่าถ้าแพ็คไหแดงเนี่ย 399 ผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะ โดยปกติผมกดแต่แพ็คทองนะครับ อันนี้ก็แนะนำกันเนาะ ในส่วนศูนย์ผลิตก็บอกไปแล้วเนาะว่ารอบนี้มีartifact ของ Ice Mint เข้ามานะ ก็ craft โชว์ไปซะเลย 1 ทีแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไป craft กันได้ ในส่วนของสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเกมก็คือแพ็กเกจใหม่นะครับ ก็มีแพ็กเกจตั๋วสุ่มมาให้นะ 249 ได้ตั๋วม่วง 20 ใบนะครับ ค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะปกติเนี่ยจะเป็นแพ็คนี้ 279 นะ ได้ตั๋วม่วง 10 ใบกับเพชร 1,100 แต่ตัวนี้ถูกกว่าแล้วก็ได้ตั๋วเยอะกว่าด้วยนะครับ ก็แนะนำเลยสำหรับใครที่อยากสุ่มคุกกี้ใหม่เนาะ อีกแพ็กเกจหนึ่งก็จะเป็นแพ็กเกจคัมภีร์ศักยภาพนะ ตัวนี้ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะ 1,200 กับสิ่งที่ได้เนี่ย มัน stack ได้ถึง 7 ขั้นเลยนะครับผม แต่ว่ารอบก่อนมีแพ็คคล้ายๆกันนี้แต่ของจะดีกว่านี้นะ ส่วนตัวผมว่าถ้าขาดก็เปิดได้แต่ไม่แนะนำนะครับ การปรับปรุง UI Interface ใหม่นะครับ อันนี้เป็น UI ของฝั่งผู้เล่นเนาะ ก็จะมีการเพิ่มโหมด Tower Arena Rank เข้ามาแล้ว ส่วนวงกตกับ Raid Champ ก็ยังมีเหมือนเดิม แต่ว่าโดยรวม UI เนี่ยผมว่ามันสวยงามขึ้นเนาะ อันนี้ UI ของโหมดการเล่นนะครับ เขาจะแยกเป็นหมวดหมู่ 4 หมวดหมู่ตามแถบด้านบนเลยเนาะ หมวดหมู่แรกเนี่ยคืออัปเกรด อันนี้ก็จะเป็นพวก dungeon แห่งการเติบโต raid ปกติ แล้วก็รอยแยก อะไรก็ตามที่เราต้องฟาร์มอ่ะจะอยู่ในหมวดแรก หมวดที่ 2 ก็คือแท็บอัปเดต อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโหมดที่อัปเดตเข้ามาใหม่ ซึ่ง patch ปัจจุบันเนี่ยจะเป็น Tower Arena กับ Challenge Boss Extreme ตัวใหม่นะครับ ที่อยู่ในแท็บอัปเดตเนาะ แท็บที่3เนี่ยก็จะเป็นแท็บเนื้อเรื่องนะครับ ก็อันนี้มีอยู่ โหมดเดียวเลยก็คือโหมดเนื้อเรื่องนั่นแหละ แต่ถ้าสังเกต UI ดีๆเนี่ยมันจะมีกรอบของหมวดใหญ่ครอบไว้อีกทีเนาะ อย่างอันสุดท้ายเนี่ยคือหมวดซีซั่นก็คือโหมดที่เราเล่นกันเป็นซีซั่นนั่นเองนะครับ ก็จะมี Raid Champion วงกตแล้วก็ประชันกิลนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันทีละโหมดเลยดีกว่าครับสำหรับ raid ปกตินะซีซั่นนี้บอสก็จะเป็นเยติ6ปี๊บนะครับผมเราลองกด rank ดูรอบนี้เป็นธาตุมืดกับธาตุแสงนะครับผม อันเนี้ยผมอัดอยู่ช่วงเกือบเที่ยงนะ มาดู rank กันหน่อย rank ยังเป็นธาตุแสงนะ ขนาดธาตุมืดมีตัวใหม่เข้ามาเนี่ยธาตุแสงยังไม่แผ่วเลยนะครับ เดี๋ยวเราไว้มาดูกันอีกทีทีหลังว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับ Raid Champion นะครับของกิจกรรมที่ให้แลกในศูนย์แลกเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นชุดดาวตกเนาะส่วนของรางวัลซีซั่นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเหมือนเดิมไหมนะ ก็75 ล้านแจกของทองเหมือนเดิม ส่วนชุด เดี๋ยวหาชุดก่อนเนาะว่าได้ชุดอะไร ชุดอ๋ออันนี้โปรไฟล์ใหม่นะครับของซีซั่นที่3ชุดได้เป็นชุดมายากลนะครับ หมายความว่าซีซั่นนี้ แจกชุดมายากลกับชุดดาวตกเนาะซึ่งเป็นชุด sup ทั้งคู่ และปัจจุบันเนี่ยใช้หลายตัวพอสมควรเลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แจกชุด sup สำหรับซีซั่นนี้ Raid Champion เนาะ มาต่อกันที่ Challenge Boss Extreme ตัวใหม่นะครับ รูปแบบของโหมดการเล่นเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมก็คือตั้งแต่ด่าน 5 เป็นต้นไปเนี่ยจะได้ Sugar Core เนาะ แล้วก็ด่าน 6 กับด่าน 10 จะได้ฉายานะ ผู้พิชิต กับผู้โค่นล้มแม็กม็อกนะครับผม พวก quest ต่างๆนะก็น่าจะเหมือนเดิม เราก็ทำ quest เก็บ Sugar Core มาอัพ rune ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่ไม่ค่อยเก่งในโหมดนี้ก็ฝากติดตามช่อง noomer1 ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีไกด์ออกมาในทุกๆธาตุเลยนะสำหรับการปราบเจ้าบอสแม็กม็อกบอสใหม่ประจำ Extreme Boss Challenge รอบนี้นั่นเองนะครับผม ก็ผมลองเล่นคร่าวๆแล้วมันถึกอยู่พอสมควรเลยนะตัวนี้นะ ต่อมาโหมดไฮไลท์โหมดสุดท้ายของ patch นี้นะ Tower Arena นะครับผมเราจะเล่นเป็นซีซั่นนะครับ โดยบอสเนี่ยในแต่ละซีซั่นก็จะสุ่มมารอบนี้มี 3 ตัว ตอนกดเล่นมันก็จะสุ่ม1ใน 3 มาเนาะแล้วก็จะมีกติกาซีซั่นด้วย รอบนึงเนี่ย15 วัน กติกาหนึ่งอยู่ 15 วันนะมันก็จะมี spoil กติกาของรอบหน้า รวมถึงอนาคตอาจจะมีการแบนคุกกี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ถ้าดูจาก UI เนาะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของไอเทมนะครับ เมื่อเราเข้าไปเล่นเนี่ยเราสามารถเลือกไอเทมได้ 3 ชิ้นนะครับผมเพื่อกดใช้งาน แต่ว่ามันจะกดได้ทีละชิ้นนะ ไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยถ้าลองอ่านดูอ่ะมันจะเป็นการกดโจมตีฝ่ายตรงข้าม ซึ่งคำว่าฝ่ายตรงข้ามในที่นี้คือผู้เล่นนะครับ เพราะโหมดเนี้ยเป็นโหมด1ต่อ1แข่งกันตีบอส1ต่อ1แต่ระหว่างตีบอสเนี่ยเราสามารถใช้ไอเทมพวกนี้ก่อกวนฝั่งตรงข้ามได้นะครับผม แข่งมาแข่งแพ้แข่งชนะก็จะต้องเก็บถ้วยทำ rank นะครับ แล้วก็ได้รางวัลตามนี้เลย 2,900 ขึ้นก็ได้ของหมดนี่เนาะ โดยที่ ซีซั่นหนึ่งเนี่ย25 วัน อันนี้คือรางวัลซีซั่นนะครับ จะแจกเป็นเพชรฟ้านั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีนะ เป็นอีกหนึ่งโหมดที่แจกเพชรฟ้าแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆให้เราเล่นนะครับ ก็ขยันเล่นหน่อยก็น่าจะได้เพชรเยอะกันทุกคนเนาะ โดยขั้นต่ำ 2,900 คะแนนก็ 6,000 เพชรฟรีๆนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่างๆกันบ้างเนาะ สถิติยังไม่มีกิจกรรมก็จะเหมือนที่ผมบอกเนาะ เป็นกิจกรรมมอเตอร์ไฟฟ้า มาดูใน rank นี่เกมเปิดไม่กี่ชั่วโมงซัดกันไป 1,700 กว่าถ้วยแล้วเนาะ อันนี้ก็ต้องปั๊มถ้วยกันนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากได้ของรางวัลปังๆนะ guidebook อันนี้ก็มาดูกันได้นะครับสำหรับวิธีการเล่นต่างๆ แต่ว่าเราสายลุยไม่คุยให้เสียเวลา แต่ก่อนอื่นกดดูแพ็คก่อน อ๋อ แพ็คก็จะเป็นแพ็คเดียวกับในร้านค้าเนาะไม่มีอะไร ก็เพื่อความไม่เสียเวลาผมว่าเราไปกดเล่นกันเลยดีกว่าครับ ได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้น วิธีการเล่นเป็นยังไงเราก็ มามั่วและรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ สุ่มไป จับคู่เจอแล้ว เป็น1ต่อ1นะ เหมือนที่ผมบอกเป็น1 vs 1มันสุ่มบอสก่อน ได้บ๊อบคอร์นนะครับสำหรับบอสที่เราสุ่มได้เนาะ อ๋อ เสร็จแล้วเขาจะให้เราเลือกคุกกี้3ตัว แล้วก็เลือกไอเทม ที่ต้องการใช่ไหม เดี๋ยวเราเลือกคุกกี้ก่อน หาก่อน แปะ ขาดแปะ พระกูอยู่ไหน พระกูอยู่ไหน เพื่อนๆครับพระผมหาย พระ เจอแล้วนะครับ พระตัวครบเนาะ เลือกไอเทมก่อน เวลาจะหมด เวลามีแค่1นาทีนะ โห โคตรน้อยเลย แล้วไอเทมกูก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเนี่ย เอาเชี่ยพระไม่ได้ใส่ชุด เดี๋ยวเราเลือกไอเทมแบบเร็วๆกันไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเอาชุดทองมาใส่พระก่อน ตอนนี้พระลืมใส่ชุดพระแก้ผ้านะครับ พระเราแก้ผ้าอยู่นะ เอาระเบิดตุ้มๆมาแล้วกัน มาครับ เดี๋ยวก่อน หมวกทอง ใส่ ชุด อยู่ไหน ชุดทองใส่ไป ชุดทอง กางเกง แก้ผ้าแล้วกู เฮ้ย เขาเลือกไอเทมคล้ายๆเราเลยนะครับ แต่ผมยังไม่รู้นะเล่นยังไง เดี๋ยวลองเข้ามาก่อน เดี๋ยวดูซิเป็นยังไง โอ้ยเราเห็นอีกฝั่งเลยนะ คือเห็นอีกฝั่งเลย แล้วก็เห็นบอสเลยนะครับผม มีเปอร์เซ็นต์บอสข้างบนนะ ก็คือใครตีแรงกว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะสูงกว่านะครับ ตรงนี้ ผมโดนบอสดีดออกมาแล้วดิโหโคตรซวยเลย โหแพ้ขาดเลยครับ คาราเบโยมแรงจัด แพ้นะครับรอบนี้ 34 ต่อ 66% นะครับอ๋อแข่ง2รอบเหรอโอเค แข่ง2รอบเนาะ ลองดูนะครับ หลักๆดูไม่ได้ยากนะมันเป็นการแข่งตีบอสนะเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยเขากด skill อะไรใส่ผมไม่รู้ว่าพื้นม่วงๆเนี่ย เวลาบอสหมดเฉยเลย ตอนแรกบอกเหลือ1นาทีแสดงว่า item มันมีผลมากนะครับ item เนี่ย item เนี่ยเอาไว้แกล้งอีกฝั่งนะมีผลเยอะนะถ้าอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปต่อที่คุกกี้ใหม่กันดีกว่า เดี๋ยวพาไปชมสุ่มคุกกี้ใหม่จัดไปสัก100 roll 100 roll ได้อะไรกันบ้างไปดูกันเดี๋ยวผมกอให้ดูเร็วๆเลยครับพอครบ100 roll ปุ๊บเดี๋ยวผม skip จัด5ดาวไปเลยนะก็เดี๋ยว ไปรับชม100 roll แรกกันก่อนว่าได้อะไรกันบ้างนะครับผม เป็นไงครับสุ่มแบบคนดวงดีนะครับมาอัพดาวดูกันดีกว่าครับผม2ดาวต่อไป3ดาว5ดาวไหมเนี่ยสุ่มมันรวดเดียว4ดาวปื๊ด เหลือเศษเท่าไหร่ หมดแล้ว25เศษไปรับ quest ก่อนฟึบ ขาดนะเรา skip มาเลย5ดาวแล้วมาดูกันครับว่า up level ได้ stat อะไรเนาะอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะความเสียหายธาตุมืด เป็นตัวแปะมืดนะครับความจริงน่าจะให้ debuff เนาะแต่มันให้ความเสียหายธาตุ เพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้อาจจะเอาไปลงวงกตอะไรอย่างนี้อาจจะแรงนะเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเนาะแต่ถ้าไม่ให้ debuff เนี่ยก็แอบเป็นข้อเสียเหมือนกันนะครับว่าพวก skill debuff ต่างๆเนี่ยมันอาจจะแรงไม่สุดเนาะ ก็เดี๋ยวต้องเอาไป test เล่นกันดูอีกทีนึงว่าเล่นจริงแล้วเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นก็พอ up level เต็มกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรีวิว skill กันก่อนเลยครับผมเริ่มมาที่ passive เนาะ Auto Patch นะครับก็คือเจ้า Marble Berry เนี่ยจะมี stack 3 stack ซึ่ง stack เนี่ยจะเพิ่มจากการใช้ skill พิเศษท่าไม้ตายหรือการโจมตีฮิตสุดท้ายของการตีปกติเนาะเมื่อครบ3 stack เนี่ยเราจะสามารถชาร์จตีด้วย skill Overload ได้นะครับผม แต่ถ้า stack ไม่ครบเนี่ยการชาร์จตีจะเป็นการชาร์จ stack แทนเนาะ เรามาดูที่การโจมตีปกติก็ตี 3 ครั้งนะครับ 80 90 167 จะเป็นการตีใกล้นะครับผม แต่ทีนี้ keyword จะอยู่ที่ชาร์จตีตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้า stack ครบเนี่ยมันจะเป็นการใช้ overload แต่ถ้า stack ไม่ครบจะเป็นการชาร์จ 3 stack ก่อนเนาะ โดย skill overload เนี่ยจะเป็นการกระโดดทุบไปด้านหน้าสร้างความเสียหายกลุ่ม 360% แล้วก็ติด debuff crash ด้วยนะครับ อันนี้คือ debuff ใหม่ที่ผมบอกเนาะ ก็คือจะทำให้ monster เนี่ยโดนความเสียหายแรงขึ้น 25% เป็นระยะเวลา 13 วินาทีนั่นเองนะครับผม ต่อมา skill พิเศษเนาะก็จะเป็นการแปะธาตุนะครับ แล้วก็ติด debuff bug เนาะ โดยที่ debuff bug เนี่ยก็จะลดความเร็วการเคลื่อนที่ 60% แต่ว่า damage ของ skill นี้ 1,000% เลยนะครับผม ถือว่าแรงมากๆเลยนะสำหรับ skill นี้นะครับผม ส่วนการลดความเร็วเนี่ยอาจจะไม่ได้มีประโยชน์สักเท่าไหร่เนาะในมุมมองผม ในส่วนของท่าไม้ตายนะครับ ก็จะเป็นการยิงลำแสงไปด้านหน้านะครับ แล้วก็แปะสถานะ crash ใส่ศัตรูนั่นเองนะ cooldown 30 วิ damage 2,500% นะครับ แรงมากๆเลย ส่วนสถานะ crash ก็ตามที่บอกเลยนะครับ ก็คือทำให้ monster เนี่ยโดนความเสียหายแรงขึ้น 25% นะครับผม ในส่วนของการอัพ 2 ดาวนะครับ สถานะ crash เนี่ยจะทำให้ความเสียหายจากธาตุมืดแรงขึ้นอีก 10% แล้วเมื่อ 4 ดาวนะครับ จะทำให้ skill พิเศษนะครับแรงขึ้นอีก 25% จาก 1,000% เป็น 1,250% นั่นเองนะครับผม ในส่วนของ 5 ดาวเนี่ยเขามีการปรับมาใหม่นะ เพราะว่า spoil หลุดก่อนหน้านี้มันไม่มีเอฟเฟกต์แรกนะ เอฟเฟกต์แรกเนี่ยคือทำให้เอฟเฟกต์ Crash เนี่ย แข็งแกร่งขึ้นอีก 15% นะครับผม ส่วนเอฟเฟกต์ที่2เนี่ยก็คือเมื่อกด skill พิเศษเนี่ยการโจมตีปกติ 6 ครั้งถัดไปจะแรงขึ้น 25%นะ แต่ทีเด็ดมันคือการอัปเกรดไอ้ debuff Crash เนี่ยแหละที่ทำให้มันแบบมอนมันโดนแรงขึ้น 25% อ่ะ มันโดนแรงขึ้นอีก 15% อ่ะ คือมันโดนแรงขึ้นไปเยอะมากๆเลยนะครับผม ในส่วนของของสวมใส่เนาะ การ์ดเนี่ยมาดูที่การ์ดกันก่อน ให้ค่าพื้นฐานเป็นโจมตี 35% นะครับ แล้วก็เมื่อกด skill พิเศษเนี่ยจะได้ buff Energy Max นะครับ buff Energy Max เนี่ยได้พลังโจมตี 30% แล้วทำให้แปะธาตุแรงขึ้น 25% นะครับคำแปลเนี้ยอาจจะงงๆนะ แต่ความหมายของมันคือสัญลักษณ์ธาตุที่เราแปะเนี่ยจะแรงขึ้น 25%หมายความว่าการ์ดใบนี้สำหรับคุกกี้สายแปะเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับ ถามว่าผมมั่วไหม เราลองอ่านนะ เพิ่มความเสียหายโจมตีธาตุ 25 นะ เราไปดูชุดทอง ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าชุดทองคือทำให้แปะระเบิดแรงขึ้นถูกไหม ชุดทองปรับคำเขียนมาใหม่แล้วครับ เพิ่มความเสียหายโจมตีธาตุ 25% เห็นไหม เอฟเฟกต์เหมือนกับการ์ดเลยนะครับ หมายความว่าทั้งการ์ดทั้งชุดเนี่ยทำให้สัญลักษณ์ธาตุของคนที่ใส่เนี่ยมันระเบิดแรงขึ้นอย่างละ 25% นะครับ ชุดเราก็ใช้เป็นชุดทองตามปกติเลย เดี๋ยวเราต้องมาดู meta กันอีกทีนึงนะ เพราะอาวุธเนี่ยมันให้เป็น final damage คือหลักๆเนี่ยตัวเนี้ยมันให้เป็น damage เกือบหมดเลยนะครับ มา preview skill กันก่อนครับ การโจมตีธรรมดาก็จะเป็นการโจมตีปกติแบบนี้เนาะ เนี่ยตีให้ครบทุกมุมเลย จะเห็นว่าหลอด stack ด้านใต้เนี่ยตอนนี้มันไม่เต็ม เพราะฉะนั้นการชาร์จเนี่ยจะเป็นการชาร์จ stack แบบนี้ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก พอชาร์จเต็มปุ๊บ การกดชาร์จถัดไปเนี่ยจะเป็นการใช้ skill Overload หรือก็คือกระโดดทุบนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ Crash นะครับผม ในส่วนของการเก็บ stack เนี่ยก็คือ 1 การชาร์จ 2 ก็คือถ้าตีโดนฮิตสุดท้ายตีธรรมดานะ จะได้1 stack skill พิเศษได้1 stack ultimate ได้1 stack ประมาณนี้เนาะ แต่หลักๆเราก็ชาร์จไปก็ได้ครับ ง่ายๆเนี่ยชาร์จแล้วก็พุ่งไปเลยไม่ยากอะไรเนาะ skill พิเศษนะครับก็จะเป็นการยิงลำแสงเป็นเส้นตรงและระเบิดตุ่มแบบนี้เนาะเราสามารถ เลือกทิศทางในการยิงได้นะครับผมยิง ลากไปซ้ายไปบนไปขวาเนาะตัวเรามันจะถอยหลังนิดนึงตอนยิงนะครับอารมณ์จะคล้ายๆกับผิวเลมอนที่ตอนกด skill แล้วมันจะถอยหลังเนาะแต่ตัวนี้มันจะยิงเป็นเส้นก่อนแล้วก็ไประเบิด เป็นวงกลมแบบนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของ ultimate เนี่ยมันจะยิงลำแสงเป็นเส้นตรงไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ทำให้ติดสถานะ Crash เช่นกันนะครับ ก็รวมๆเนี่ยสถานะ Crash จะติดได้จาก 2 วิธีก็คือการกระโดดทุบจาก skill Overload แล้วก็การกดท่าไม้ตายนะครับผม อันนี้เป็น gameplay ที่ผมเล่นใน Extreme Boss Challenge ระดับ 8 นะ ก็เอามาลองเล่นให้เพื่อนๆดูกันก่อนเนาะว่าการแปะคร่าวๆเนี่ย มันจะเอามาแทน Alchemist เนี่ยเล่นแล้วเป็นยังไงเนาะ ถ้าถามผมนะ ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ แบบ มันไม่ได้รู้สึกแรงแบบกระโดดเหมือนตอน น้องหมีฮันนี่แบร์ คือตอนเราได้ฮันนี่แบร์มาเนี่ย เรา ติดแท็กรถเกาะไปอ่ะ มันรู้สึกได้ชัดเจนเลยครับว่า damage มันเวอร์ แต่ว่าอันเนี้ยผมก็ยังไม่มั่นใจเนาะเพราะว่า rune ผมยังไม่เยอะนะ ต้องบอกนี้ก่อน ผมยังไม่ได้ไล่เคลียร์ quest เนาะอันเนี้ย rune ผมมีแค่แถวบนนะครับสำหรับ rune ชูการ์คอเนาะอันนี้มัน Extreme Boss Challenge ระดับ 8 นะ อันนี้ก็บอกเอาไว้พิจารณาก่อนว่า ยังไม่มั่นใจว่ามันเก่งหรืออ่อนพูดนี้ละกัน เพราะว่า rune มันน้อยด้วยนะตอนนี้เนาะ แต่ว่าก็เอาวิธีการเล่นมาให้ดูกันก่อนครับว่าวิธีการเล่นน้องนะ ก็ skill พิเศษแปะธาตุใช่ไหมเนี่ยแล้วก็ulti ยิงติดสถานะ crash ไปนะครับ ถ้าสมมุติเรา ulti พลาดอะไรแบบเมื่อกี้เนี้ยเราก็ยังสามารถ ใช้พวก skill Overload ได้นะครับผมประมาณนั้นเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น Extreme Boss Challenge นะครับผม ก็เดี๋ยวไว้มาเปิดตำราคุกกี้ตัวนี้กันอีกทีเนาะก็ลองดูกันไปก่อนประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง noomer1 กันไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ